ครับ
เหมือนกันเหรอ
เหมือนกันเลย ไหนอ่านให้แม่ฟังสิ อันไหนนะ
อันนี้
อันนี้เหรอ มันอ่านว่าไงอ่ะลูก
มันคือเสือยาย
เออมันคืออะไร
คือ A A คือ B C คือ C C 2 C
A
A
B
B
C
C
D
D
E
E
F
F
G
G
H
H
I
I
J K
K
L
L
M
M
N
N
O
O
P
P
Q
Q
R
R
S
S
T
T
U
U
V
V
W
W
X
X Y Z.
Y Z เย้ ไหนอ่านอันไหนอีก เปิดไปสิ ตั้งจะอ่านอันไหนให้แม่ฟัง
อันนี้
อันนี้คืออะไรนะ
A
A
B A T
T
แม่หมวก
bat
ครับ อันนี้จะได้อันนี้จะได้
อ๋อ อันนี้ยังไม่อ่านเหรอ C
A T A T และแมว
a cat a cat แมว อ่ะพอแล้วเหรอ ไม่อ่านแล้วเหรอ อย่าทำเดี๋ยวมันขาด
อ่าน อันนี้ อันนี้ นี่